สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องหนูแพรไพลินนะคะ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์เบบี้ทรีแต่เป็นกล่องแบบนี้ไม่ใช่ เราต้องใช้คัตเตอร์ กลัว โอเคค่ะ เราก็มาแกะต่อ โอเคค่ะ เราก็มาเปิดกัน แกะออกก่อนเฮ้ยเบบี้ทีของแท้มัน ของแท้ น้องน่ารักมากค่ะ นี่ นี่แล้วก็มีตัวนี้ สวยมากอยากได้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ นี่ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหน <laughs> ไม่อยากแกะเลยอะตื่นเต้น แกะเลยไหมอะอืม <laughs> แกะกล่องสุ่มเลย
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ยัง ยังเป็นถุงอยู่อ๋อ ที่แขวนมาเป็นพวงกุญแจอุ้ยหน้าซองมันน่ารักมากเลยค่ะอืม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มีการ์ดไหมอะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น อะไรอะ
เอาก่อน
เฮ้ย
ว้าตัวอะไรอะตัวหน้ากล่องเลยอะ
นี่ตัวหน้ากล่อง
อุ๊ยตา ตาตาส
ตาร้องไห้ ตาร้องไห้ค่ะ ปากแมว
โอ้น่ารักมากเลย
แก้แมวค่ะ ได้เป็นตัวอะไรอะนี่ มัง
ตัวอะไร
ไม่รู้อะ
แก้วมังกรเหรอ
มังกรก็
มังคุด
เฮ้ยมังคุดนี่ค่ะได้มังคุดน่ารักมากว้าย
อืมมังคุด กิ้งได้ไหมตากิ้งได้ไหม
ไม่ได้เป็นตาร้องไห้
โอ้น่ารักมากเลย
นี่น้ำตามันก็จะซึมการ์ดการ์ดวิ
นี่ไง สีแดง
น่ารักอะ
เก็บอาการไม่อยู่เลยเหรอ บ้าไปแล้วเหรอ
น่ารักอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งและอย่าลืมกดนิ้วโป้งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ